คือเรื่องพรรคส้มเนี่ย เราอย่าเอาพรรคส้มไปเปรียบกับพรรคอื่นๆไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยอะไรเงี้ยเราอย่าไปเปรียบ มาตรฐานวิธีคิด นโยบายต่างๆเขาไม่เหมือนกัน พรรคส้มเป็นพรรคที่เติบโตมาจากกระแส จากความกระแส อุดมการณ์ เป็นหลัก นะครับดังนั้นการกระทำของเขาอะไรเนี่ยเขาต้องสุดโต่งสุดสุดโต่งโต่งทำอะไรเนี่ย นะแม้กระทั่งมีการที่ผ่านมาเคยมีการนำเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจนโดนยุบพรรคตัดสิทธิ์กันไปแล้วจนเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่พูดเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองแล้วเพราะฉะนั้นพรรคของเขาเนี่ยจะต้องแบบ สุดโต่ง นะครับสุดโต่งเพราะฉะนั้นการทำอะไรที่มันแบบ สุดโต่งเนี่ย นะเสี่ยงสูงก็มีโอกาสได้รับกลับมาสู่เพราะฉะนั้นพรรคเขายิ่งใหญ่ก็เพราะอะไรเขาสุดโต่งเขาไม่กลัวอะไร นะครับนะแต่ว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่มันทำไม่ได้มันก็ศาลรัฐธรรมนูญสั่งไปแล้วก็จบโดนยุบพรรคโดนตัดสิทธิ์อะไรไปนะ เพราะฉะนั้นพรรคส้มเนี่ย มีการยื่นเรื่องขอแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สี่สิบสี่สสเนี่ยถามว่าเขาก็พร้อมที่จะยอมรับชะตากรรม เขาไม่ได้ติดยึด เขาไม่เหมือนพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยนะก็เป็นพรรคที่มีตำนานนะครับอย่างนะครับหรือพรรคลูกชายบรรหารอย่างเงี้ยตั้งแต่คุณบรรหารมาลูกชายหลานชายอะไรต่างๆอันนั้นเป็นพรรคพวกมีตำนานเป็นพรรคการเมืองสไตล์แบบ สมัยโบราณ นะครับนะตั้งแต่คุณทักษิณมั่งนะแต่คุณเนวินอะไรอันนั้นก็เป็นสไตล์คนละอย่าง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สืบทอดลูกหลานแต่พรรคส้มเนี่ยเขาไม่เป็นไรสี่สี่สสอ่ะสมมติสมมติติดคุกไปตัดสิทธิ์ไปเขาก็มีคนเลื่อนเข้ามาแทน พรรคเขาไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยตัวบุคคล เขาขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์ เพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดอะไรต่างๆพรรคส้มเราจะสังเกตนะ นะครับนะเขาจะเน้นเรื่องอุดมการณ์จุดยืนคำพูด ถึงแม้ต้องแทงสวนก็แทงสวนเช่นปัญหาชายแดนเขาก็สวนได้เขาไม่เขาไม่ได้สนใจว่าพวกชาตินิยมจะเลือกไม่เลือก นะครับนะคำพูดดูแล้วเกลียดทหารอ่ะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเลือกคือพรรคส้มต้องไปต้องมีจุดยืนของตัวเอง จุดยืนน่ะถึงแม้มีสงครามทหารดังคนต้องเชียร์ทหารอ่าส้มอาจจะบอกว่ามีทหารไว้อ่าเพื่อปกป้องประเทศไม่ใช่มีไว้ปกครองเขาก็ยังยืนเหมือนไม่สนไม่สนใจว่าพวกชาตินิยมจะเลือกเขาหรือไม่อันนี้คือจุดยืนของพรรคส้มเพราะฉะนั้นคนที่จะมีความคิดแบบนี้คือคนมีความคิดในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศ นะครับแต่ไปเปลี่ยนโครงสร้างสถาบันไม่ได้เพราะนั้นมีคนถามเพราะนั้นพอมีการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันก็ต้องโดนเขาก็ยอมรับได้สี่สี่สสต้องติดคุกถูกฟ้องตัดสิทธิ์เนี่ยผม ความเห็นผมว่าไม่มีผลอะไรต่อพรรคเลยยิ่งถ้าเกิดมาตัดสิทธิ์ตอนนี้ยิ่งดีเลยคนก็ยิ่งไปเห็นใจพรรคส้มมากขึ้น นะครับคนคนอื่นอาจจะแบบโอ๊ยสะใจอะไรเงี้ยคือวิธีคิดมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นใครไม่ชอบพรรคส้มก็ไม่ต้องไปเลือกเขาใครชอบก็เลือกแค่นั้นแหละ ใครชอบพี่หนูอนุทินก็ไปเลือกพี่หนูเพราะพี่หนูเขาสไตล์แบบจงรักภักดีชาตินิยม นะครับอ่านะครับแล้วก็ ดูแลแก้ปัญหาประชาชนอันนั้นก็เป็นพรรคภูมิใจไทยของพี่หนูพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณก็ นะครับตระกูลชินวัตรเป็นพรรคตระกูลชินวัตรเลยไม่ต้องไปพูดเรื่องอะไรอันนั้นเขาก็พยายามจะถ่ายทอดเอาลูกเอาหลาน นะครับเหลือแต่เมียคุณทักษิณไม่ได้เป็นนะครับลูกบ้างน้องเขยบ้างน้องสาวบ้าง หลานชายบ้างมาเป็นหัวหน้าพรรค เพราะมันเป็นพรรคของคุณทักษิณอยู่แล้วใครๆก็รู้เป็นพรรคของคุณทักษิณทุกอย่างเป็นชินวัตรหมด นะครับล่าสุดนี่อาจารย์เชนนี่ก็ก็คือชินวัตร ก็ลูกของน้องสาวคุณทักษิณก็สามีก็คืออดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็คือก็ใครชอบ พรรคที่มีเจ้าของนะอย่างพรรคภูมิใจไทยเราก็รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังก็คือคุณเนวินชิดชอบลูกชายก็คุณชัยชนก สไตล์การ บริหารจัดการการเมืองของแต่ละพรรคไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบ นะครับนะมีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันแล้วแต่คนชอบใครชอบคุณเนวินชอบคุณอนุทิน ก็ไปเลือกภูมิใจไทยใครชอบคุณทักษิณชอบแดงเนี่ยนะครับก็ไปเลือกพรรคเพื่อไทยแต่ใครชอบอุดมการณ์ชอบแบบจุดยืนเปลี่ยนเปลี่ยนโครงสร้างประเทศเปลี่ยนอะไรต่างอันนี้ก็ต้องพรรคส้ม นะครับเพราะฉะนั้นสสจะโดนตัดสิทธิ์อะไรเนี่ยเขาไม่ได้เก็บมาคิดหรอกเชื่อผมเนี่ยผมเคยคุยเคยอะไรนะ อุดมการณ์ นะครับของของเขาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาเป็นพรรคกระแสถ้าจะมาทำอะไรหน่อมแนมพอกระแสไปทางนี้เอ็นไปทีกระแสไปทางซ้ายไปทีคงไม่ใช่ส้ม ส้มต้องแบบพร้อมที่จะมีจุดยืนถึงแม้จะสวนกับมติมหาชนเขาก็รับได้ อย่างตอนนี้เขาก็โดนกล่าวหาเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพราะอะไรมันจะเป็นช่องทางเดียวในการทุบพรรคส้มให้ละเอียด นะครับนะถ้าตราบใดเนี่ยนะครับนะพรรคส้มโดนกล่าวหาว่าแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองล้มล้างสถาบันล้มเจ้าเนี่ย คนจะเกลียดแต่ปรากฏว่าไอ้เรื่องกับข้อกล่าวหาเนี่ยมันกล่าวหามานานนะ แปดปีแล้วมันตั้งแต่เขาตั้งพรรคมานะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อกล่าวหาพวกนี้มันก็กล่าวหากล่าวหาไปมันจะขัดแย้งกับสิ่งที่มันเกิด นะหัวหน้าเท้งแกแกยกมือขึ้นเพื่อคัดค้านอยากให้มีการนิรโทษกรรมคนที่ทำผิดไปแล้วแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ขอแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองส่วนใครจะไปบิดเบือนอะไรก็ต้องระวังอย่างที่ผมกราบเรียน กฎหมายเลือกสสเนี่ย ถ้าใครไปใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จเนี่ยจำคุกสิบปีนะผมเห็นเยอะแยะนะเดี๋ยวก็ต้องมีคนติดคุกติดตารางกัน กฎหมายหมิ่นประมาทติดคุกสองปีแต่กฎหมายใส่ร้ายผู้สมัครพรรคการเมืองติดคุกสิบปีครับ เนี่ยไปบางคนเนี่ยไปดูเมื่อวานที่ชลบุรีไปบอกนะ ไอ้รักชนกพรรคส้มเป็นพรรคล้มเจ้าอันนี้ครับ อาจถูกดำเนินคดีติดคุกสิบปีนะครับลองไปดูนะครับ กฎหมายเลือกสสถ้าผมจำไม่ผิดมาตราเจ็ดสิบสามนะครับนะครับ โทษหนักนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เนี่ยอย่าไปเที่ยวไปพูดว่าเป็นพรรคล้มเจ้า นะหรือไปด่าพรรค นะครับของผู้กองธรรมนัสว่าเป็นพรรคดำพรรคเทาพรรคอะไรอะไรต่างๆที่ผิดกฎหมายระวัง เดี๋ยวเขาจะแจ้งความจับโทษจำคุกสิบปีแล้วก็ห้ามเลือกตั้งยี่ อะไรเขาเรียกอะไรเอ่อยี่สิบปีทำไปเล่นแจ้งความเท็จก็เหมือนกันบางคนไปแจ้งความเท็จ นะพรรคส้มพรรคนู้นพรรคนี้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งจำคุกสิบปี โทษหนักมากเพราะว่าเป็นคดีเกี่ยวกับด้านการเมือง นะครับเตือนกันทุกวันนะครับแต่ไม่รู้จะมีใครเชื่อไหม นะครับนะเอ่อนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคดีความจะมานะครับส่วนใครไม่กลัวก็แล้วแต่ท่านนะ นะครับอย่างเมื่อวานนี้รักชนกแกก็ไป เอ่อไปเปิดประเด็นที่ชลบุรี นะครับนะ เอ่อนะครับ ไอ้รักชนกเนี่ยแกไปสร้างประเด็นสร้างข่าวไว้ที่ ที่เอ่อชลบุรี ข่าวออกทุกช่อง ก็ถือว่าน้องเป็นคนเก่งและสามารถสร้างประเด็นจนเป็นข่าวได้ ข่าวทุกช่องต้องไปทำเพราะว่าเธอหนึ่งเธอเป็นตัวจี๊ดตัวเด่นเธอก็บอกว่าเธอจะไปพบกับสุชาติแซ่เฮง อดีตรัฐมนตรีแรงงานเพราะว่าเธอเป็นคู่กรณีเธอโดนฟ้องอยู่เรื่องหมิ่นประมาทเกี่ยวกับเรื่องแฉเกี่ยวกับ งบซื้อตึกประกันสังคม นะครับราคา เจ็ดพัน ล้านนะครับ แกก็อยากจะไปถามคุณสุชาติว่าเดี๋ยวได้เป็นสสรัฐมนตรีแล้วจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีแรงงานหรือเปล่า คือคือรักชนกเนี่ย แกเป็นเด็กๆคนหนึ่งเป็นสสตัวเล็กๆแต่แกสร้างประเด็นเก่ง เพราะฉะนั้นใครจะทำประเด็นแบบคุณรักชนกนี่ก็ทำได้ก็ถือว่าเป็นคนเก่งนะต้องต้องยอมรับเก่งส่วนจะ ใครจะชอบไม่ชอบอีกเรื่องแต่คือเป็นคนเล่นข่าวเป็นเล่นโซเชียลเป็นนะครับเราเรามีสมาชิกการเมืองเราต้องต้องมีคนที่สามารถปั่นประเด็นได้ขนาดรักชนก นะครับเราไปดูตอตอเราไปดูแอปฟ้าแอปอะไรต่างๆข่าวหลักต้องตัดต่อเรื่องมันเกิดประดงประเด็นมาเยอะแยะเป็นเรื่องโต้เถียง เรื่องการปราบคอร์รัปชัน ก็มีคุณป้าบางคนก็ไปด่าแกนะไปทำร้ายแกเอามือไปตบไปอะไรต่างไอ้ภาพพวกนี้มันก็สะท้อนเห็นถึงการใช้ความรุนแรง ครับพอเถียงสู้กันไม่ได้ก็เอามือเมอไปผลักใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ คือการเมืองเนี่ยแล้วถ้าเราต้องมาแสดงความคิดเห็นต่อหน้าสื่อเนี่ย ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ ไม่ว่าใครผู้สมัครวันก่อนเนี่ย นะพลเอกท่านหนึ่งเนี่ยเห็นนะมีอารมณ์ตอบโต้คุณเท้งไปก็ อันเนี้ยมันก็เสียภาพลักษณ์ นะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันท่านหนึ่งที่เป็นพลเอกท่านหนึ่งหัวหน้าพรรค ประเภทชาตินิยม อดีตผอ.ช่องห้าอะไรเงี้ยพอมีพอมีการใช้เสียงเสียงดัง นะครับภาพลักษณ์มันก็เสีย เพราะฉะนั้นการไปออกอะไรภาพลักษณ์เราต้องระมัดระวังเรื่องควบคุมอารมณ์ อย่าว่าแต่เขาเลยผมบางทีก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เพราะฉะนั้นใครที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็เสียเปรียบวุฒิภาวะทางอารมณ์ไปเถียงกับคุณเท้งเรื่องช่องห้า นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปดีเบตเนี่ย มีทั้งผลดีและผลเสียถ้าเกิดคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หรือว่าคุณตัวปลอม นะครับพี่น้องประชาชนประชาชนเนี่ยเขาจะรู้เลยคุณเป็นนอมินี นะเราอย่างเราไปดูรายการคุณสรยุทธ์เขาดีเบตแต่ละพรรคมาเนี่ยคนไหนพอไม่ใช่หัวหน้าพรรคตัวจริงเนี่ย มันพูดอะไรไม่ได้หรอกมันจะอึกอักอึกอักหรือบางทีพูดแล้วมันก็จะขัดกับพังพรรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาดีเบตเนี่ย ประชาชนให้คะแนนเยอะอย่างผมเนี่ยผมนั่งฟังคุณสรยุทธ์ช่องสาม นะฟังคุณศรีหศักดิ์ จากภูมิใจไทยฟังคุณเชน จากเพื่อไทยฟัง คุณอภิสิทธิ์จากประชาธิปัตย์ฟังคุณเท้งจากส้ม แล้วก็ ประมาณนี้อีกพรรคหนึ่งฟังคุณรังสีจากพรรคอะไรเนี่ยเศรษฐกิจเราจะเห็นเลยนะครับว่าคนไหนเป็นตัวจริงตัวปลอมอย่างคุณอภิสิทธิ์เป็นตัวจริงเขาเป็นอดีตนายกนะครับเป็นหัวหน้าพรรคที่มีอำนาจจริงๆเวลาเขาพูดแล้วมันพูดมันไปได้หมด นะมีส่วนร่วมในการร่างนโยบายมามันตอบได้หมดคุณเท้ง เป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงมีอำนาจจริง ตอบเติบมันตอบมันฉะฉาน นะอย่างอภิสิทธิ์กับเท้งเนี่ยเอาตอบไปฉะฉานแต่พอคุณศรีศักดิ์ อันนี้มันไม่ใช่ คือเป็นแคนดิเดตนายกแต่ว่า ถ้าจะเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับ คนที่ใหญ่กว่าเขาเนี่ยก็คือคุณอนุทินก็นายกหัวหน้าพรรคแกไม่ได้มาแต่ถ้าเกิดคุณอนุทินมาเนี่ย จะตอบได้มันกว่านี้แต่คุณอนุทินแกดันไม่มา แกบอกว่าแกพูดไม่เก่ง หรือกลัวเพลี่ยงพล้ำหรืออะไรก็ไม่รู้อะแกบอกแกพูดไม่เก่งหรือบางทีแกก็บอกมาแล้วมันไม่สร้างสายทะเลาะกัน คือคุณอนุทินเนี่ยกระแสแกดีอยู่แล้วเพราะนั้นแกก็รักษาภาพแกก็ไม่อยากมานั่งดีเบตแล้วก็เดี๋ยวก็โดนพวก พรรคส้มพรรคฟ้าพรรคอะไรต่างๆทุบ ก็เหมือนกับพรรคของคุณ ผู้กองธรรมนัสพรรคเขียว นะครับพรรคผู้กองธรรมนัสพรรคเขียวแล้วก็พรรค น้ำเงินภูมิใจไทยเนี่ย นะแกก็ไม่อยากจะดีเบตหรอกผมดูนะเพราะอะไรเพราะแกกำลังคะแนนแกกำลังดี แต่ถ้าเกิดมาดีเบตโดนโดนหลายๆพรรคทุบเนี่ยแกก็คะแนนตกเหมือนกันนะและผมเชื่อว่ามีหลายคำถามที่ สังคมอยากฟังคำตอบ นะครับนะเพราะฉะนั้นเราดูการเมืองเราจะดูนะแต่ผมเนี่ยเป็นคนชอบดีเบต เพราะว่าเราจะได้รู้เลยว่าเฮ้ย เราในฐานะผู้ใช้สิทธิ์ นะวันข้างหน้าใครจะมาเป็นนายกเนี่ยเราอยากจะฟังว่าเออเขามีความคิดจะเห็นยังไงกับประเทศของเรา นะครับนะ <coughs> เพราะการเลือกตั้งเนี่ยมันมีบัตรสองใบ นะครับนะก็คือเลือกพรรค กับเลือกคน นะครับนะเราเราสังเกตนะ นะครับนะ พรรคบางพรรคเนี่ยคะแนนนิยมไม่ดี นะหัวหน้าพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคโดนตั้งคำถามเรื่องเทาบ้างเรื่องยี้บ้าง ประวัติส่วนตัวบ้าง เคยมีคดีติดตัวบ้างพรรคพวกนี้คอยดูนะจะไม่ได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์จะน้อย นะครับจะได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์น้อยแต่จะได้คะแนนเขต นะผมคงไม่ต้องเอ่ยชื่อ พรรคไหนที่คณะกรรมการบริหารพรรคแคนดิเดตนายกเคยมีคดีติดตัวนะถูกตั้งคำถามเรื่องสีเทาถ่ายรูปกับบุคคลซึ่งถูกตั้งคำถามเรื่องสแกมเมอร์นะคุณดูพรรคพวกนี้คะแนนคะแนนในการเลือกพรรคจะน้อย นะครับนะเพราะว่าเขาไม่ชอบพรรค นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ปาร์ตี้ลิสต์น้อยจะได้เขตนะครับคงไม่ต้องบอกพรรคไหนนะไปคิดเอาดู นะครับนะถ้าประวัติไม่ดีเนี่ยก็ไม่เลือกพรรค หรือบางครั้งเนี่ย หัวหน้าพรรคดูแล้วบารมีไม่ถึงระดับนายก คงไม่ต้องบอกอ่ะ เนี่ยพวกพรรคใหม่ๆพวกอะไรพวกนี้นะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้คะแนนอ่ะก็จะไปเน้นเรื่องเขต นะครับไปไปเลือกเขตแต่ไม่เลือกพรรค นะครับนะอันนี้คือการให้ความรู้พี่น้องประชาชนก็เวลาดูดีเบตเราจะเห็นเลยคนไหนมีอำนาจในพรรค นะอย่างเท้งกับพิสิทธิ์เนี่ยสองคนเนี่ยโอ้โหพูดจาเต็มปากเต็มคำรายละเอียดรู้หมดอภิสิทธิ์ก็เคยเป็นนายกมาเท้งก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็อยู่กับพรรคมาตั้งแต่เริ่มต้นเป็นคนเขียนนโยบายเวลาเขาตอบโต้อะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงมีเนื้อหามีรายละเอียด <coughs> ดูเขาตอบโต้กับพลเอกรังสีเรื่องเกี่ยวกับช่องห้าเนี่ยโอ้โหตอบไปตอบมานี่พลเอกรังสีก็ นะครับต้องต้อง เอ่อเอ่อเขาตอบโต้กับพลเอกรังสีนะพลเอกรังสีก็พรรคพวก นะเอาใจทหารอะไรทหารนะเรื่องช่องห้า <coughs> ตอบไปตอบมามีประเด็น ที่พรรคส้มได้ประโยชน์นะเช่นช่องห้าไม่เคยได้รับเงินจากรัฐบาลไม่เคยได้รับเงินจากกองทัพเอ้า รับเงินจากใครอ่ะพลเอกรังสีอดีตผอ.ช่องห้าบอกว่ารับเงินจากสหรัฐอเมริกาเอ้าสหรัฐอเมริกาจ่ายเงินให้ให้ช่องห้าทำอะไรครับ อ้าวไหนบอกประเทศไทยเป็นกลางรับเงินจากสหรัฐ นะครับอันนี้ข้อแรกเนี่ยคนตกใจนะเฮ้ยทำไมช่องห้ารับเงินจากสหรัฐ นะครับแล้วก็ข้อต่อมาทำให้รู้นะครับช่องห้านะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไม่สามารถตรวจรายรับรายจ่ายได้เอ้า ตรวจเงินแผ่นดินไม่สามารถเข้าไปตรวจได้อันนี้เกิดช่องทาง นะอาจจะเปิดช่องทางเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตหรือไม่ นะครับพรรคส้มดำเนินการต่อแน่นอนครับ <coughs> ทำให้เห็นเลยเอ้ยที่นี่เป็น หน่วยงานอิสระหรือเปล่าไม่สามารถตรวจสอบได้ทั้งรายรับรายจ่ายข้อสามมีการทุจริต มีการซื้อขายเวลากันนะครับเป็นแหล่งเงินแหล่งทองของ นายทหารชั้นผู้ใหญ่หรือไม่นี่ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป นะครับโอ้ยนี่เรื่องใหญ่นะครับเรื่องช่องห้าเนี่ย เพราะว่า พี่รังสีแกหลุดพูดขึ้นมาเนี่ยมันต้องต้องตรวจสอบกันต่อไปนะผอ.ช่องห้า ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการต่างๆเนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรที่นี่ นะครับเพราะช่องห้าเนี่ยเพื่อนผมก็จัดรายการนะเขาบอกการจะซื้อเวลาไม่ใช่ง่ายเนี่ย มันต้องรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วบางคนเนี่ยพอซื้อเวลาเสร็จ สมมติคุณอยากจะออกรายการช่วงเที่ยงสมมตินะหรือช่วงเช้าหรือช่วงกลางคืนพอคุณซื้อละคุณจะซื้อซื้อเวลา นะคุณอยากจะไปจัดรายการเนี่ยคุณก็ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับพอติดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ ซื้อมาซื้อมาคุณก็ปล่อยต่อปล่อยต้องไม่รู้กี่ทอด นะมันมีช่องทางในการหาประโยชน์หรือไม่อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องไปสอบสวนต่อไป นะครับมาฟังแล้วตกใจนะเนี่ยครับ นะครับน่าน่าสนใจนะฮะ นะครับเรื่องคุณรังสีออกมาพูดนี่ผมตกใจนะครับว่าช่องห้าเนี่ยมาไม่ตรวจสอบอะไรไม่ได้นะฟังแล้วน่ากลัวนะ อืม เนี่ยจุกรูจุกรูครับ